นี่ครับ ปิ้งปลา ข้าวเกลือ
โอ้ยว่าสิเฮ็ดหยัง
ต้มปลาด้วย ต้มเยอะ
โอ้จักเฮ็ดอันโพดก็เป็น ยังไม่สุกนะ
มาครับมาเมื่อนี้มาลงหนองปลาครับ วันที่สิบห้าครับเมื่อนี้ จะเซียนเซียนแซกเซียนลาบ เนี่ยเดียวทางไหนวะคือว่ามันตึกเหียวะ ฮะ ไข่โควิดซะเนาะเนาะ ปูดพูดว่าแบบสั่นเนี่ยนะ
มันก็สิตำเลยวะครับแล้วทำกลางแล้ววัดเต้นหรอกแค่นี้
โอ้ย
โอ้
เต้นได้ บ่บ่
บ่
อาจจะเพี้ยนตำนี่
บ่เตี้ยนเลย
เต้นขามหมดเลย
ปลาไหลอยู่หลายมาก
วันนี้ก็ลงน้ำมื้อนี้ลงน้ำอีกแล้ว
เผาแตะปลาข้อบ่
เจ้าเคยเห็นเพียงปลาปะเห็นอยู่ไหมพี่ เจ้าเคยเห็นอยู่ว่าเพียงปลา
งานแสบแสบวันหำพระเนาะ มันก็สิโดดออกนั่นละ หืมว่าก็เก็บไว้รีสอร์ทไว้สั่น
ไปเอาน่องคุณไป
ไปไล่มาไปไล่มา
ทำไมไม่แดด โอ้แต่ว่าบรรยากาศสำนีก็พอดีไหม นี่ใช่เหีย
ไม่นอนแถวนี่ก็เลย
เหียอยู่ไหนอ่ะ
มีแต่สิหาดังไฟไปทานแล้ว เห็นมองสิได้กินปลาแล้ว
เอาเหียเหียโอ้ดิ คือก็น้องไอ้ปีเยอะ
โอ้ย รับตาบ้านก็ได้กินน้องสิ บ่เอาไว้ไว้ไว้ อย่าหาดังไฟกันนะไป
เอามันเป็นมาดูแสกวานอ่ะสามเงี้ยสี่เงี้ยเอาลงนี่เลย
ครับ
ก็มาปลาเนี่ย
ไล่แล้วเขาไปกัดเลยผม ตั้ง
อยากกับเพื่อนทำไมพี่ครับ ไรมันมาดิบัดเดียว โอ้แมงเลิกกูตัวนี้
ตั้งไล่เป็นนาเป็นนาไป
เปลี่ยนบ่เนาะเนาะ เอาไปลงมือเองบ่เนาะ โอ้ปลาขาวเขาไหลหรอวะ
ดูงานได้สามตัว
ไฟปลาขาวแล้วเขากิน บ่
ตัวตีห้ากูเนี่ยตีห้าผมมา
โอ้ยงมเบาแล้ว มาใส่เลยแหงงมเบารถ
งานพูดย่างไปกลางเนื้อ
ย่างไปนะดิ อ้น้ำท่วมหัวพุ่น
โอ้ยถ่วมหัวเฉย มาถ่วมหัวขวาไอ้จำนี่ คุณ
ไปไล่ไปเดี๋ยวดังไฟไปถะ
โอ้แม่ แม่งไอเบสได้บ่งุ้มแล้วอยู่วังนี้ละ
ข้าวมันบ่
เออ บอกเลยล่ะ
เฮ้ยให้หนูนแหละ
เยอะมาก
ไปไปร้อยไปปิดดัง
โว้ มันก็บ่ได้แล้วบ่ไล่ไปหมด
ผ่านบ่ไปกว่า มันก็บ่ได้ซัวเนาะ
ยังสิบ่มา
บ่ถ่วมหัวรถก็พออยู่ยาก บ่ถ่วมหัวมึงแล้ว
ปิดเลยปิดเลย
ทำหน้าตาเสีย
เสียมาก
อีกเยอะ
งุ้มแมงคือบ่งุ้ม
อย่าห้าวนะ
โอ้ยบานบ่งุ้มมันนี่เลย
บานวันหีเธอเนาะ
หวานมันสีเธอ
ว้าย เป็นจอบบอลแล้วไอ้
บานมาคักวันหีเธอ
หีเธอไม่บานหีเธอเงียบเงียบ
โคตรแขฟอกแสกมาขายเด้จัน
เกิดอยู่ไว้
เออ วันก็มาหลอดสื่อสั่นเฮ้ยมาหลอด อยู่มาหลอด ยังต่ำบ่
ปลาขาวหรือปลาหุ่นใหญ่
ปลาข้าว ไม่ว่าใกล้ๆว่าใกล้ๆ
น่าจะปลาขาวไว้
ข้าวเอา
ปลาขาวมาพร้อมเหือไม่ไอ้ โอ้ยปลานิ่นหรือปลาขี้เดือดผู้ใหญ่
โอ้โหโอ้ย
ใหญ่
ปลากี่เดือนมันกันมันกันน้อยเนาะปลานิน
เพี้ยนหน่อย
เพี้ยน
บ่งุ้มแม่บักหาบแล้วที่ไร
โอ้
ตัวไอ้
บ่เป็นบ่เป็นสัตว์
งูมันยังไงไม่ได้
เดี๋ยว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 สิเฮ็ดให้เบิ่งดอก เดี๋ยวให้โซ่ฝีมือซะกันห่วงเนี่ย เอ็กซ์
นะไอ้เปียยังว่าโซ่ดีนี่
ว่าว่าเดี๋ยวทายเห็นพ่อสิบนาทีกัน ใส่ตัว
สองไง
เออเด็กการ
มันลึกบ่แถวน่ะ
ให้ก็วันล้มเหรียญอยู่หนองสากูอยู่ <laughs> ซ่อมวัน เออนี่แหละปิ้งเสียบ
หน้าเด็ดปลาควาบอนเดี๋ยววะ
ไอ้ตัวหนึ่งไปเสียวะ
ก็สิหลุดออกตัว เป็นตัวเดียวบ่
โอ้ยหลุดว่ะ
โอ้เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวก็เอาเปิด เออบานก็หนีก็หีเธอแล้วล่ะ ปั๊บก้ามมอง
อ่ะ อ่ะโชว์เสียงปลานะ อ่ะเสียงปลานะ ไอ้เปียมาเต้นเธอให้พ่อดู
เสียงปลาใหญ่บ่ เสียงปลาขาวแวบเลยบ่
ไปได้กินบุคคลไปดูคือเขาไปเลย
อยากกินอยู่ดอกมันก็คือปานนี้ล่ะ
พูดได้มนุษย์ ไป ไปย่างขึ้นโคกเองไง
แฮมาใส่พื้นโอ้แฮมึงบ่
เนี่ยนะ
ว่าพื้น
ตัวไง
ไม่ทุงบ่
ไอ้วางไงเลยเป็นสีดำ
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พื้นเดี๋ยวของมันเต็มหมองนี้ช่วยบ้านสองพื้นได้
โอ้มือนั้นมันสี่พื้นห้าพื้นคุณน่ะ
จอบบอนเอา
ก่อนนะก่อน
จอบบอนแล้วก็งมเลยปั๊บโหลด
กวนก่อนได้
ไอ้กวนถ้ากันละอีกแล้ว เด็กบอกจอมมัน มีบ่ล่ะ กูมากับน้องมันแปดนั่นสิละ ยังบ่ได้ปลด
เนี่ยนะ
เอ้ยหนึ่งตัว พอได้เลีย
ป้านั่นว่านยังแหมว่านบ่อป่าบ่หรือวางเด้
บ่มีหยังเลยบ่ไปทางพุ่น ขี้กากมาก
หอยเด้อหอยเด้อ
ถึกตลอดแห่งดีตัว โอ้ ให้ก็ซ้อมบ้านอยู่หนองอยู่นี่ พอได้กีอยู่
บาบาละตัวเก่าอยู่ไอ้
เพี้ยนครับ รับผลงานป่าเขาก็ได้ มีช่อนมีกุด หลายเติบครับ มีปลากดปลาเสียมครับโอ้ ต้มสมใบมะขามครับที่เด็ดเลย ได้การได้การ เดี๋ยวจะถึกอีกสักบาทสองบาทครับเดี๋ยวขึ้นแล้ว นี่ครับ ปิ้งปลา ข้าวเกลือ
โอ้ยว่าเฮ็ดหยัง
ต้มปลาด้วย ต้มเยอะ
โอ้จักเฮ็ดอันโคตรเดี๋ยวมันสุกนะ ไอ้ใจข้างหน้าข้างหน้าเพิ่น บ่บ่ แดงสูงโอ้ยอย่าเสียครับ
โอเคครับ แซ่บๆมีก้อยปลาพร้อม ปิ้งปลาปิ้งปลา ต้มปลา
ไปนั่งจีบกันก็ยังผู้สาวกูมาเรียบอยู่เป็นจ้างจีบกันนะ
โอ้ยเอา
กับผู้บ่าวกับผู้สาวหลาส่วนอะไร
ก็เป็นสะพังบ่ก็ขึ้นมาหลาย
กดบ้า
มาข้างง่าย
พังก็ยากเล่นเดี๋ยวเดียดร้อนอยู่
ทำให้อีกเล่นน้ำเพื่ออีก
มนุษย์กันนะจ๊อบ ก้อยปลาถึง
มันมันก็อยู่สมัยนี้ไม่ไก่อยู่เด็ก
มนุษย์
วาลิน วาลิน วาลิน
โอ้ปรากฏนะที่เด็ดเลยวะ
เอาจากเสียงที่กันมา เขาไหม
ว่าลิ้น
บ่น่ะว่าจะอยู่เราหูเราหูตึงกันนั่น เราเราร้านดีเอาลูกร้านดีเดียดิ
เราหูกินดีว่ะครับ
ตั้งตั้งอันนี้กับเมียเรา
เดี๋ยวหาเบิ้งเลย
ของเมียเราน่ะสิเดี๋ยวเอาทางทางไทยเมียไหม
ก็อยู่ไว้นี่แล้วเนาะ
ใช่ป่ะนี่
เพิ่นนี่ไว้นี่บ่
เมียเราแทบกับใช่ไหมมาพวกเราบ่
วางตำแหน่งไว้กัน
มีใคร หรือมี
เจ้าอะไรมามาลาไปไป
บ่
พี่เทอยู่บ่
ใช่ใช่
เฮ้เป๋
อย่างนี้
เฮ้ยมักใส่มาลาบ่
บ่บ่โยนลงทงพุ่นละ
ปิ้งมันจังแสบ เอาปิ้งมันจังแสบ
ปลา
จากแนวมันเสียบ
ปลาไปนั่นเว้ย
ป่วนกินต้มมึงหรือน้ำไม่ตึงแหเนาะ
โอ้โหหัวไรเดี๋ยวจบเลย เหี้ย
เทลงเทลง
ไปป้ามันว่ายางรถไหม
ปลายังขี้แบบอินดี้
เฮ้ยดีเฮ็ดเส้นได้เวลาเป๋เฮ็ดเส้นมันดีแล้ว
ต้องมีเด็กกี่ได้ตอน
บ้านสร้างพ้น
โอ้จะสงกรานต์มากกว่าสอมรถสองพันล่ะ เปลี่ยนมือละเส้นเนาะอย่างนอกไหม
อย่าไปอยากซ้อมบัดนี้ดิ
เปลี่ยน
เงินลาย
เอาลงบุได้จำ
ใช่
เอาลง
เอาลงนี่ก็ลงหัน
ถึงนี่ลงเนี่ยลงเกี่ยวเนี่ยลงเกี่ยวเนี่ยนี่ครับ
กูอยากลงอยู่เรื่องบางอย่างนี่
มามา
เบอร์เลยเลย
จงอย่าง
นี่อันนี้สดน้ำไม่สิ
ออกมาบักอยู่กลาง
อืม
ไว้นั่งทีเดียว
เบิ่งเหรอเนาะ
คุณไปกิน
นั่งที
กินแนะนำเลย
ย่างไหน
เตี้ยมาดิ
เอาสดน้ำจะทำกันยังดีไอ้
แต่คุณว่าอะไรพี่
ทำน้ำ
โอ้ยกูสิยับอยู่บักด้วย
ดูอะไรนอนได้เลย
เออ
ไปเงียบไป
เป๋
อย่างเลย
สดเสียบเหมือนกันนะ
ไปอย่างแต่พี่ที่อยู่เนี่ย
อะไรได้มาขับ
เอากินกินจานแม่จ๊อบ
หาปองกัน
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
ยังปล่อยกินปลาไม่ได้บ่
กินไปเลย
เฉียดเฉียด
กินแล้ว
เฉียด เฉียดในหมูด้วยน่ะ
จะตอมใจครับผม
จังปลาที่กินไก่มาได้พี่
เดี๋ยวจะมันกินไม่เราแหละ
กรดกรด
ไก่บ่เคย
เริ่มกินที่เก่าแล้ว
อันนี้สิเมื่อต้มอยู่เพื่อนเมื่อสิเมื่อต้มปลาอยู่เพื่อนบ่
ความดีด้วย
ยันบ่ถึงต้มปลา
ว่าอยากพี่น้องปอกไปนะครับ
เนาะตูดมาอีกเนี่ย
ซื้อปลา
เนี่ยไอ้จอมพ่วมเนี่ย
เขาอยู่ประจำอยู่เขาได้อยู่
แม่โคยาวเลยเด้อ
อะไรเราไป
แม่โคช่างหุ่นเด้อ ฟังหุ่น
ไม่มีช้อน
ยังไงยัง เดี๋ยว
มันเหลือยังให้กูขึ้น
นี่กูรุด
กินยากินข้าวแท้เช้ากินเด้
โดยเกี่ยวน้ำเปล่าวาง
ใครเข้ามา
อืมเอามาใคร
นี่ได้
โดด เกี่ยวน้ำเปล่านะ มาว่านั่นนั่นนั่นเดียวเนี่ย
เที่ยงกับท่านรัดมากพอดีเลย
มากูยิ้มเลย
นะ
ไอ้ก็ยอมมือคำนี้นี่
เอ๊ะ
เดี๋ยวของมันก็ซบเจ้านี่
ไม่ ผมก็หาได้ไหมเนาะบรรยากาศเที่ยงหน้าครับ
โอ้ย
บรรยากาศ
อู้นถวยน้ำบุกไหวบุญจังเสียบไหวก็กำกินหนึ่งไหวกินบ่ได้
มีปลาดุกเนาะ
จะปลาดุกปลากดปลากันอันนั้น
มีปลาดุกกระเสียบเนาะ
ปลากดก็มีปลา